เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณไม่อ่อนโยน เปลื้องผ้า สวมเกาะอกเชิดๆสุดวับหวิว ถือเป็นนักแสดงสาวที่ดูแลรูปร่างตัวเองอยู่เสมอสำหรับเจนนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ รวมถึงการเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งของลูกสาวน้องโนล่า ซึ่งใครที่ได้ติดตามทาง IG ก็จะเห็นว่าสาวเจนนี่มักจะโชว์ความแซ่บแบบไม่พักกันเลยทีเดียว แต่ไม่วายถูกชาวเน็ตคอมเมนต์ติงในรูปร่าง ซึ่งเธอก็เคยออกมาโพสต์แล้วว่าแข็งแรงดีไม่ใช่คนคลั่งผอม แค่ชอบออกกำลังกายเท่านั้น ล่าสุดในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเหล่าคนดังต่างออกมาแปลงโฉมต้อนรับเทศกาลไม่ว่าจะเป็นสาวแอนโทเนีย เบียร์เดอะวอยซ์ น้ำตาลชาลิตา และอีกมากมาย รวมไปถึงสาวเจนนี่นั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าความแซ่บซ่าของเจ้าตัวนั้นไม่แพ้ใครแน่นอน เพราะเจนนี่ได้มาพร้อมกับชุดแซนตี้น้อยกลอยใจแต่อย่างใด แต่มาในชุดเกาะอกคริสตัลจิ๋วสีใสปิดจุกแทบไม่มิด แถมยังเผยหุ่นเพรียวที่ขาวผ่องเป็นยองใย อีกทั้งท่อนล่างยังวาบหวิวไม่แพ้กัน เพราะสาวเจนนี่เลือกสวมเป็นกระโปรงขนเฟอร์ ปุกปุยสีขาวชุดซุกซนที่สั้นเพียงต้นขาอ่อน อีกทั้งลุคนี้เจนนี่ยังเพิ่มความน่ามองด้วยการสวม prop เครื่องหัวและรองเท้าเป็นขนเฟอร์สีขาวเช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นชุดแซ่บแบบสุดๆ ตัวมัมตัวแม่ที่เรียกเรตติ้งได้เป็นอย่างดี ว่าแต่คุณแม่จะแซ่บไปไหนคะเนี่ย โชว์อวดอึมและหุ่นดีๆแบบนี้ แต่มองไปมองมามุมนี้ก็ผอมมากๆเลยนะคะ สาวเจนนี่ขา ขอขอบคุณเจนนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ